วันนี้คุณพ่อเป็นนักเรียนค่ะ <laughs> น่ารักเชียว
Okay. Komm.
กำลังจะส่งน้องรัตนกรไปโรงเรียนค่ะ ส่วนน้องอภิแล้วก็น้องวนิดาค่ะ น้องมีเรียนตามปกติค่ะ ส่วนน้องรัตนกรค่ะคาบเลขค่ะ คุณครูไม่สบาย
Ist an, oder?
Viel Spaß tschüss
Tschüss.
ไปแล้วค่ะ ทักทายค่ะทุกคน เจอกันกับ Tui แล้วก็ครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้ค่ะ Tui กำลังจะทำเมนูสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เราจะทำปอเปี๊ยะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กินมานานแล้วค่ะ ส่วนไส้ค่ะ อันนี้เลยค่ะ เป็นไส้ที่ Tui เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ค่ะ Tui จะใส่แค่สามอย่างเท่านั้นเองค่ะ ก็คือมีวุ้นเส้น มีแครอท แล้วก็มีอ่ากะหล่ำค่ะ แล้วก็เอาไปผัดให้เข้ากันนั่นเองค่ะ ปกติแล้วเวลาที่ Tui ทำปอเปี๊ยะนะคะ Tui ก็จะไม่ใส่เนื้อค่ะ เพราะว่าคุณพ่อไม่ค่อยชอบกินเนื้อค่ะ นี่เป็นสาเหตุค่ะทุกคน แล้วก็เมนูอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่เลย เป็นกุ้งค่ะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ เมนูนี้น้องอภิชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือเราจะเอาแผ่นปอเปี๊ยะนี่เลยค่ะ ไปพันในรอบๆตัวกุ้งค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปทอด ก็คล้ายๆกับปอเปี๊ยะค่ะ เพียงแค่ว่าเราใส่กุ้งลงไปแทนค่ะ นี่เป็นอาหารของ Tui แล้วก็ครอบครัววันนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ ใช้มือ ล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องแม่ย่าค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยว Tui จะพาไปดูค่ะว่าแม่ย่าณตอนนี้เป็นแบบไหนค่ะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นด้วยเนาะ เพราะว่านานๆ Tui จะได้พาแม่ย่าออกกล้องด้วยค่ะ ด้วยที่ว่าท่านแก่มากแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยอยากจะ อ่าพาท่านมาออกกล้องเท่าไหร่ค่ะ ก็ให้เกียรติท่านค่ะ ตั้งแต่แม่ย่าเริ่มที่จะยังไงคะ จะว่าช่วยตัวเองไม่ได้ไหม ก็ไม่น่าจะใช่ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเขาก็ช่วยตัวเองได้ค่ะ แต่ว่าบางครั้งค่ะ เขาก็จะช่วยตัวเองไม่ได้ค่ะ มีหลายๆคนก็ทักมาเหมือนกันค่ะว่าทำไมไม่ไปอยู่กับย่า ทำไมไม่ไปเอาย่ามาเลี้ยงด้วย ท่านอยู่คนเดียวอันตรายเนาะ ก็คือจริงๆแล้วท่านมีคนดูแลค่ะ ทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าคนดูแลนี้ก็คือเขาเปลี่ยนการดูแลค่ะ มีสองคนค่ะที่มาดูแลนะคะ เราก็เลยไม่ต้องไปหาคุณย่าทุกวันค่ะ แต่สำหรับคริสเตียนแล้วมันไม่ใช่ค่ะทุกคนเพราะว่าภาระตกอยู่กับเขาเยอะเลยค่ะคนดูแลนี่ก็คือเขาดูแลแค่ ตอนกลางวันกลางคืนแล้วก็ให้ยาแม่ย่ากินเท่านั้นเองค่ะส่วนเวลาไปหาหมอค่ะภาระก็ตกอยู่กับคริสเตียนค่ะบางอาทิตย์นะคะ คริสเตียนอยู่บ้านสี่วันเนาะพาแม่ย่าไปหาหมอแล้วค่ะสองวันตอนนี้ค่ะหลังจากที่ส่งน้องรัตนกรไปโรงเรียนเมื่อกี้ค่ะ ไปบ้านแม่ย่ายังไม่กลับมาเลยค่ะทุกคนเพราะว่า มีแค่ครอบครัวเราครอบครัวเดียวเท่านั้นเองค่ะที่อยู่ใกล้กับแม่ย่าที่สุดค่ะนอกนั้นค่ะพี่น้องเขาก็จะอยู่ไกลๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ไปมาก็ลำบากเนาะจริงๆแล้วเราไม่ได้ทิ้งแม่ย่าค่ะทุกคนเพียงแค่ว่า อ่า เราไปดูแลท่านบ้าง แต่ว่าท่านก็มีคนดูแลอยู่ค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงมีอยู่สองคนค่ะก็ผลัดเปลี่ยนกันนั่นเองค่ะ สำหรับคริสเตียนแล้วก็คือไปหา ท่านทุกวันนั่นแหละค่ะถ้าคริสเตียนอยู่นะคะ ก็อย่างที่ตุยบอกค่ะว่า เวลาที่พาแม่ย่าไปหาหมอค่ะคริสเตียนก็ต้องเป็นคนทำค่ะเพราะว่าคนดูแลเขาทำไม่ได้ค่ะ พูดไปแล้วก็น่าสงสารนะคะไหนจะลูกไหนจะเมียค่ะ บางทีนี่ไปแบบเกือบครึ่งวันเลยนะคะ บางทีนี่แทบจะไม่มีเวลาให้ตุ๋ยให้ครอบครัวเลยค่ะ แต่ตุ๋ยก็เข้าใจค่ะทุกคนเพราะว่า เขาก็สงสารแม่เขาเขาก็รักแม่เขานะคะคริสเตียนเขารักแม่เขามากค่ะ ถ้าไม่มีคนดูแลเขาบอกว่าเขาจะไปดูแลเองค่ะแต่ว่าโชคดีค่ะที่เรามีคนดูแลแม่ย่าค่ะ เรื่องยาด้วยค่ะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ อ่าหนักสำหรับคริสเตียนค่ะเพราะว่าย่า กินยาเยอะ แล้วยานี่ก็คือคริสเตียนต้องเป็นคนสั่งค่ะ คนสั่ง อ่ายังไงคะ ที่คลินิกเนาะ มันจะมีใบหมอมาค่ะที่นี่ยาที่แรงๆค่ะเราจะไปซื้อตามเภสัชเหมือนบ้านเราไม่ได้ค่ะที่นี่ต้องไปเอาใบสั่งจากหมอค่ะ พอไปเอาเสร็จแล้วค่ะเราก็ต้องไปสั่งค่ะคริสเตียนก็ต้องเป็นคนไปสั่งค่ะทุกคนเพราะว่าคนดูแลบางทีเขาก็ยังไงคะเขามาจากต่างประเทศเนาะ ภาษาเขาก็อาจจะไม่ชัดเจนไม่เป๊ะเหมือนคนที่นี่ค่ะ สองเรื่องค่ะที่คริสเตียนต้อง ทำงานหนักก็คือพาคุณแม่ไปหาหมอวันที่คุณหมอนัดเนาะ ด้วยที่ว่าท่านอายุเยอะด้วยค่ะต้องไปหาหมอบ่อยแล้วก็เรื่องสั่งยาค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเรื่องสั่งยาอยู่กับคริสเตียนหมดเลยค่ะทุกคนตุ๋ยช่วยเขาไม่ได้เนาะเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วคือตุ๋ยไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายในครอบครัวเขามากกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็น แม่ของเขาไงคะพอตุ๋ยไปก้าวก่ายเยอะมันก็ไม่ได้ค่ะแล้วก็เรื่องดูแลด้วยค่ะบางคนบอกว่าทำไมน้องตุ๋ยไม่ไปดูแลย่าจะได้ไม่ต้องจ้าง คือมันเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าเรื่องครอบครัวค่ะแล้วเขาก็มีลูกแปดคนด้วยค่ะแม่ย่ามีลูกจริงๆแปดคนค่ะทุกคนตุ๋ยก็เลยไม่อยากจะไปเข้าใกล้พูดว่าเข้าใกล้ไหมก็ไม่ไม่ใช่นะคะก็คือไม่อยากไปเข้าดูแลใกล้ชิดท่านมากกว่านี้ค่ะเพราะว่ายังไงคะแต่ละคนเนาะ ลูกของเขาค่ะก็มีความคิดที่แตกต่างกันออกไปค่ะดีแล้วค่ะที่เราหาคนดูแลย่าได้ค่ะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ตอนเย็นๆค่ะเดี๋ยวตุ๋ยจะพาแฟนคลับทุกคนไปดูค่ะไปอัปเดตอาการแม่ย่าค่ะว่าตอนนี้แม่ย่าสบายดีเป็นแบบไหนบ้างค่ะ พูดไปแล้วก็ทำปอเปี๊ยะต่อค่ะเป็นเมนูของครอบครัววันนี้ค่ะ ก็ได้ห่อปอเปี๊ยะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนรวมทั้ง อาจจะเรียกว่ากุ้งห่มผ้าไหมก็น่าจะใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาน่ากินสุดๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะหรือไม่ก็กุ้งห่มผ้าค่ะ เมนูของหวานค่ะก็หน้าตาเดิมๆค่ะก็คือโยเกิร์ตใส่ด้วยบลูเบอร์รี่ค่ะ
Auskommen. elf Uhr dreißig ungefähr fahren wir los. Ne, zehn Uhr dreißig fahren wir los am zur Seite.
ร้อนค่ะทุกคน
Ich hab immer mit dir kuscheln, wann ich will. Das hast du zum dritten Mal gesagt und du verhältst.
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับทุกท่าน
ตอนนี้ก็กลับมาจากที่บ้านแม่ย่าเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ย่าเป็นไงบ้าง สบายดี
อ่า ขอบคุณที่ถาม อ่าคุณแม่สบายดี แต่ ง่วงนอนตลอดเวลา
นอนทั้งวันใช่ไหม
นอนทั้งวันเพราะว่ากลางคืน
ตื่น
ตื่น พักผ่อนไม่ได้ ขยับขยับ
ตอนกลางคืนค่ะตอนกลางคืนไม่นอนใช่ไหมเพราะว่านอนกลางวันไง
ตลอดเวลา ไม่นอน มี ปัญหา หลายๆเรื่องมีปัญหาเกี่ยวกับ
ขา
ขาขา พักผ่อนไม่ได้
ก็คือกล้ามเนื้อค่ะใช่ไหมเกี่ยวกับกล้ามเนื้อขาตอนกลางคืนแม่ย่าบอกว่าจะเจ็บค่ะเนาะ
กล้ามเนื้อ แล้วก็ ตัวนี้คุณแม่ยังอ่อน ไม่มีตารางเวลา ปกติ คนต้อง นอนกลางคืน
กลางคืน แต่แม่ย่านอนกลางวัน
แต่
พูดไปเรื่องเหมือนกับเด็กๆค่ะ
แล้วก็ นอนหลับ ตี สามตีสี่ตอน
ตอนเช้าเช้าตรู่ใช่ไหม
อืม อืมตอนตอนเย็น
อ่าตอนเย็น
นอนหลับแล้ว
บ่ายสามบ่ายสี่นี่คือแม่ย่าไปนอนแล้ว
แต่ก็อืม
ตื่นขึ้นมาอีกทีเที่ยงคืนใช่ไหม
อ่าแต่ ทั้งหมดสุขภาพโอเค อืมอยู่ ที่บ้านเองได้ที่บ้านของคุณแม่ ดีใจที่ คุณแม่ยัง อยู่
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ อยู่ที่บ้านเองได้
อยู่ที่บ้านของตัวเองได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าต้องไปที่ พยาบาลโอ บ้านดูแล
บ้านพักคนชรา
ไม่สะดวกสำหรับคุณแม่เพราะว่า คุณแม่ชินกับ
ที่บ้าน
ที่บ้านเอง แต่ ต้องมี คนดูแล ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็ ครอบครัวทุกคนมาเยี่ยม
บางครั้ง
บางครั้งแล้วก็คริสเตียนดูแลเกี่ยวกับ
ยา
กระดาษเกี่ยวกับ
ไปหาหมอ
ทำนัดกับคุณหมอ
ซื้อยา
ซื้อยาคุยกับคุณคนดูแลทำยังไงแต่ มันมีปัญหาเพราะว่าที่แรก คุณแม่อยู่ใกล้ เป็นถนนอซอย
ซอยถัดไป
ต่อไป ที่สองคุณแม่ดูแลตลอดชีวิต ผมเอง
คุณแม่ดูแลเขามาตลอดชีวิตแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ต้องตอบแทนคุณแม่ใช่ไหม
So in English, we give back what we receive. How you say in ภาษาไทย we return what we received.
ก็คือตอนนี้คุณแม่ก็ได้รับกลับคืนไปกับสิ่งที่คุณแม่เคยทำไว้กับเขาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Auto zu packen,
ตอนนี้ Tuiแล้วก็ครอบครัวค่ะ เราได้อยู่ที่บ้าน
die Nacht durchzufahren, dort irgendwo in einem Ferienhaus
แม่ย่าแล้วค่ะทุกคนก็อย่างที่เห็นกันค่ะว่าตอนนี้คุณพ่อค่ะก็คือ
alles einzurichten.
คริสเตียนนั่นเองค่ะกำลัง
Und so waren das
นั่งคุย
schön, hatten wir das immer schön.
กับแม่ของเขาค่ะ
Und dann sind wir an die Strände zum Beispiel. Und war immer eine große Decke am Strand. Und dann hast du irgendwie einen Schirm dann aufgestellt. Und dann waren immer irgendwelche guten Sachen zum Essen dabei. Dann hattest du eine Melone dabei oder Brot. Kennst du noch das Brot vom Scholl?
Da mussten wir halten, weil das einfach qualitativ sehr gut war.
Dinkel, gell? Das war Dinkelbrot, gell? Unglaublich. Und da habt ihr das in so großen Säcken, gleich so sechs oder acht Laibe pro Woche gekauft. Das werde ich auch nie vergessen. Waren schöne Zeiten.
Ja, aber das kannst du, äh, das ist schön, dass du das nicht vergisst, aber es, du kannst es nicht nachvollziehen lassen, andere, deine Nachkommen, die, das können die nicht, ihnen nicht zugemutet werden.
Ja, ja, klar.
Äh, das, das ist für, für, das verstehst du, gell?
Ja, ja, das war damals die Zeit.
ส่วนสาวน้อยน้องวนิดาค่ะ ประดิษฐ์ประดอยอยู่ทางนี้ค่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะ Tuiแล้วก็ครอบครัวต้องขอตัวลาแฟนคลับทุกคนไปแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ